โอ้ยดูเหมือนว่าเรา จะมาส่งพิซซ่าที่นี่นะ เดี๋ยวเราต้องไปเอาพิซซ่าก่อน แต่เราว่าทุกคน เราต้องขึ้นไปในบนประตูตรงนี้แน่เลย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาพบกับช่อง Curfew TV กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาเล่น map ที่เอาไว้ส่ง พิซซ่านะครับ ซึ่งน่าจะไม่ใช่ map ผีหรอก ใช่ งั้นเรามาลุยกันเลย โอเคนะครับ แต่ทำไมมันน่ากลัว ว่ามันเป็นแบบผี แต่ เราจะต้องไปส่งพิซซ่าให้ได้นะทุกคน โอเค เราถือพิซซ่าไว้พร้อมแล้ว ก็ทุกคนเปิดประตูหน่อยครับ ไม่นะ เราโดนขัง ช่วยด้วยช่วยด้วย เอาแล้วไง นายโดนขังแล้วไง เอาก็ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ฉันไม่น่ามาที่นี่เลย ก็ว่าอยู่ทำไมชื่อของ ที่เขาสั่งมา นี่ชื่อแปลกๆ ชื่อเหมือนสัตว์ประหลาดเลย ชื่อน่ากลัวน่ากลัว ฉันก็ว่าอยู่ ตรงเนี้ยเราห้ามกระโดดลงไปเด็ดขาดนะ ไม่งั้นเราขาหักตายแน่ โอเค โห นั่นไง ทำไมเขาโดนแล้วมันไม่ตาย แสดงว่าเราโดนได้ อะ นาย ฉันเกือบตายแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะได้เป็น หนูที่ได้อยู่ในนี้ซะอีก แล้วฉันขอโทษนะ อันนี้แหละ ฉันจะไม่ ถ้ามีคนแกล้งนายนี่นายตายนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องกระโดดไปนะ ดูเหมือนว่าเนี่ย เราจะโดนหลอกเขาแล้ว แล้วเราต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในนี้นะทุกคน โอ้โห นี่ โอ้โห นี่มีไฟเหรอเนี่ย เราต้องปิดไฟเหรอ ใช่ ว้าย ไม่นะทุกคน เราโดนฆาตกรรมแน่เลย ต้องไปเปิดไฟสินะฉัน ต้องไปเปิดไฟ โอ้โห มันเกือบแล้วไง
พ่อทำไมพ่อนอนที่นอนตรงนี้
โอเค โอเค ตอนนี้ เราต้องเปิดประตู อ๋อ นี่ไงเปิดได้แล้ว ฉันมีเครื่องหมาย ถ้าแกโดนฉันแกตาย โอเค
ขนมก็ไปที่นอน
นายระวังนะ อย่าฉันไม่อยากตายแล้วอ่ะ ฉันไม่ค่อยวางใจแกะนายเลยนะ โอเค ฉันกระโดดดีๆก็ได้ โอ้ชอบตัวตา ดวงตาตรงนี้มันน่ากลัวจังเลย
เอา
โอเค โหยเราไม่น่ามาที่นี่เลยฉันก็ว่าอยู่ทำไมชื่อเขาถึงแปลกๆ โอ้ยนายตรงนี้ยากมากอะ รู้ไหมทุกคนด้านล่างคือจุดเซฟของเราหรือเปล่างั้นเรากำลังกระโดดลงไปกัน ฉันบอกแล้วไงว่านายห้ามกระโดดแบบนั้นอ๋อฉันขอโทษ โอเค เจ้าหนู ฉันว่าตรงนี้มันยากมากเลยนะ ดูสิมันมีไฟอะไรด้านบนด้วยไม่เป็นไรแล้วกระโดดไปต่อ โอเคอุ้ยเกือบตกแล้วนายระวังหน่อยนะ โอเคทุกคนตอนนี้ตัวละครของเรานั่นไงไม่น่าพูดถึงไฟอันนี้เลย มันมาแล้ว ต้องค่อยๆ แดงยังไม่ได้ ต้องค่อยๆข้ามไปนะทุกคน ไปเลยไปเลย ไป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 โอเคนะทุกคน ตอนนี้โอ้โห นี่บ้านมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นบ้านมันแค่ขึ้นไปนะ โอ้โหตายแล้วทุกคนโอ้โหมีใบเลื่อยด้วยตอนนี้เราต้องค่อยๆไปนะทุกคนโอ้ my god อึ๊บเกือบแล้วไง โอเคนะทุกคนคือเราต้องข้ามไปใช่ไหม นายอย่ามัวแต่พูดนะเดี๋ยวเราต้องใช้สมาธิหน่อยโอเค โอ้โห เฮ้ยมันมีวิญญาณดำๆด้วย เฮ้ยเราต้องหลบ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  เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียง อุ้ยเกือบไปไป เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ไปไปไป โอ้ฉันเกือบโดนแล้วไงตรงนี้ที่ฉันรีบมา แต่ฉันว่าเราติดอยู่ที่นี่ซะแล้วแหละ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะเกี่ยวอะไรกับฉันก็ได้นะ ใช่สิถ้างั้นเรารีบหนีออกไปที่นี่ดีกว่า โอ้โหทุกคนดู นี่ผู้หญิงมันเลี้ยงอะไรวะเนี่ยไม่น่าพูดเลยนะนายอ่ะนายเราตายเลยอ่ะ โอ้โหนี่หนูเหรอหนูกินคนวะนี่ หนูอะไรมัน กินคนวะนี่ที่นี่มีที่นี่คนเดียวใช่ไหมแต่มันก็จริงแหละที่เราควรติด ถ้าเราเจออะไรมาหลายอย่างแล้วใช่ มันเศร้ามากเลยโอ๊ยตกสวยแล้วไง เฮ้ย เหมือนว่าเขาบอกว่าระวังตกใช่ไหมถ้างั้นเราไม่ไป อ๋อเราต้องไปทางนี้แทนโอ้โหนายระวังนะมันสูงมาก ตรงนี้มันเป็นไม้เราต้องค่อยๆกระโดดไปนะทุกคน อึ๊บ โอเค กระโดดไปได้แล้ว อึ๊บกระโดดไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคได้แล้วนะ โอ้โหลิฟต์มันอย่างโบราณโบราณเลยนี่มันสมัยไหนแล้วนะนายไม่นะต้องใช้ลิฟต์แบบนี้ด้วยมันลำบาก แต่มันก็จริงนะอย่ามาติดลิฟต์อ่ะ ไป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 อึ๊บกระโดดโอเค อุ้ย ตายแล้วเราลงผ่านมันพี่โอ้ ไม่น่าพูดเลย โอเคงั้นเรารีบไปดีกว่านะทุกคนมันเริ่มมืดเลย โอเคถ้างั้นเราค่อยๆใจเย็นๆว่ะอุ้ยด้านหน้าอย่างน่ากลัวเลยทุกคน มันมีตัวนี้ด้วย โหมันมีแบบพวกมันสร้างมันได้ไงเนี่ยต้องรีบค่อยๆไปนะทุกคนค่อยๆไปโอเคได้เลยอุ้ย สับแบบไม่หยุดหย่อน เฮ้ยดูอุ้ยเอ๊ะตาแดงๆตัวเดิมว่ามีตัวนึง ไปไปไป ไป แล้วสวยแล้ว อุ้ยเกือบไปไปเรื่อยๆไปรีบไป เฮ้ยมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ ที่นี่มันสร้างไม่ได้ไงว่ามันมีท้องด้วย โอ้โห ใหญ่จังเลยนะที่นี่เนี่ยโอ้โหแต่ภายนอกดูไม่ใหญ่เลยนะ อุ้ย แต่เรารู้สึกอะ มันแปลกมากเลยนะ มันแปลกจริงแหละ มันคงไม่ขยับ นะ มันไม่ขยับก็บ้าแล้วไงมันขยับ เอื้อ เอื้อตาเดียวตายตายอุ้ยทุกคนโอ้ยนายระวังหน่อยนะขนขี้เร็วฉันหยุดแล้วเนี่ยโอ้ เฮ้ย กลับไปที่ที่คุณมาจาก อะไร ไม่ใช่กลับไปที่เดิมนะไม่เอานะ มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยหนีเร็วรัน นายระวังนะ ถ้าฉันโดนคราวนี้ฉันตายไปพร้อมกับนายแน่ โอเคโอเคฉันระวัง อึ๊บ อึ๊บ ว้าย เกือบ เกือบแล้ว ไปทุกคน โอเค นายระวังหน่อยนะเมื่อกี้ฉันเสียวแทนนายอีก โหนายเราก็เสียวเหมือนกันนะแล้วบอกอะไรเจ้าหนู โอเค อุ้ยตายตายตายอึ๊บเฮ้ยมีทางอึ๊บเฮ้ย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 ไปได้ อ๋อ ฉลาด เกิดขึ้น เฮ้ยสวยงามลิฟต์ครับเป็นลิฟต์โอ้แต่อยากเอาลูกแก้วนี้กลับบ้านจังเลยอ่ะขโมยของเขาไม่ได้นะเฮ้ยแต่ที่นี่อ่ะเรารู้สึกอ่ะ มันต้องเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นแน่เลยอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นไม่รู้อ่ะเขาน่าจะเป็นน้องสาวแหละ ที่โดนฆาตกรรมมาหรือเปล่าวิ่งน้ำอะไร โอเคดูเหมือนว่าเราต้องขึ้นไปบนนี้นะ อึ๊บนายกระโดดดีๆหน่อยโอเคฉันกระโดดดีๆ โอเคฉันขึ้นไปแล้ว โอ้โหกระโดดยังไงเนี่ยตรงเนี้ยอ๋อฉันต้องขึ้นตรงนี้อึ๊บ โอเค ดูเหมือนว่าเราใกล้ถึงทางออกแล้วนะ เอาจริงเหรออุ๊ยแต่เราว่ามันมีบาซูก้านะ หรือว่าเราต้องสู้กับผู้หญิงคนนั้น ฉันก็ไม่รู้ ฉันว่าใช่แหละ ฉันว่าใช่แหละ เอื้อโอ้โห กระโดดลงมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย โอ้ my god ยิงเลย go go to the back ไปเลยครับ ไม่ต้องขึ้นมาตะเลยไม่ต้องขึ้นมา ขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมา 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 เฮ้ยเฮ้ยมาค้างคาว ขอนัดเดียวนัดเดียวตายไม่ถึงไม่ได้ตายนะ เรานี่แหละตาย ทุกคน นายระวังนะค้างคาวพวกนั้นมันเป็นพิษ เออ ฉันก็ระวังอยู่เนี่ยเจ้าหนู โอเค ฉันรู้ แต่ฉันบอกคนอื่นเผื่อคนอื่นเขาไม่รู้ไง เฮ้ย เฮ้ย มันค่อยค่อยค่อยใหญ่ นายมันค่อยๆเดิน เฮ้ย มันไม่ค่อยอุ้ยมันเหยียบเรา มันจะเหยียบเราช่วยด้วย มันจะเหยียบเรา เฮ้ย มันเหยียบอ่ะ ตายเลย เริ่มใหม่เลย แง่มันเริ่มใหม่ เอาไง แล้วเราแอบอยู่ในน้ำเนี่ย เออเราก็ยิงอ่ะ เอาไหม เอาไหมเอาไหมทุกคน โกงไงไม่เอาดีกว่าเราก็จะถ้าเราตายเราดู ไม่มีโกง ไปไปไปตาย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 อ้าแล้วนี่ตาย โอ้นายค้างคาวพวกนั้นมันเป็นพิษต่อเรามากเลยเราบอกไว้ให้ นายทำไมเพื่อนไม่ช่วยยิงเลย เนี่ยใหญ่กว่าน้องสาว เอ้ยแล้ว ไม่ได้ช่วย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 ตาย ทุกคนแบบนี้มันยากมากเลยอ่ะมันยากกว่าแม่อื่นนั่นไงว่า ทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาพูดเล่นครับต่อสิครับโอ้โหอะไรกัน จะมาเล่นแค่นี้ไม่ได้นี่มันแมปสุดท้ายแล้วใช่ มาแล้วมาแล้วเตรียมตัวยิงมาแล้วมาแล้วเฮ้ยดูเหมือนว่าเราต้องยิงบนหัวมันนะเนี่ยบนหัวนั่นน่ะ น่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยแต่มันทำยังไงมันหลบไม่ได้อ่ะ เนี่ย จะไปหลบอันสุดท้ายนี้ ปึ๊บยิงบนหัวยิงบนหัวมันบนหัวมัน อุ้ยตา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 ย มาเลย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  มาเลยมาเลยมาเลย เฮ้ยมา เออเอาไปก่อน โอ้โห ยิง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  ยิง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  ฉันไม่อยากให้นายยุ่งกับพวกฉัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันระเบิดระเบิดแบบซ้ำซากยิงต่อ ยิงต่อไม่รอแล้วจ้ะ แค่นี้เหรอ อุ้ยเซน่าสงสาร แล้วก็ เพื่อนเราแบบ อะไรอะทำไมเพื่อนเรายังผ่านไปไม่ได้ งง โอ้ my god ตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้แล้วนะทุกคน ว้าว โอ้โหนายผ่านมาได้ นายเยี่ยมมากเลย เดี๋ยวฉันจองรถไปให้แล้วนะ ฉันตามหาพวกนายเย่ๆว้าว โอเคนะครับ นะครับ อ๋อ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับครับครับ